มาอีกหนึ่งชิ้น เอาละครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เข้ากันอยู่ในรายการทาสการตลาดอีกแล้ว66นะนี่มันเดือนมิถุนายนครับแล้วนะครับ ท้องฟ้าก็ค่อนข้างมืดครึ้มจริงๆมันเข้าหน้าฝนแล้วนะแต่ว่าฝนก็ไม่ตกเท่าไหร่คือเราทำงานที่บ้านนะครับเราอยากได้บรรยากาศฝนตกถึงแม้มันจะง่วงแต่มันไม่ร้อนนะครับก่อนหน้านี้มันร้อนมากนะฮะช่วงเดือนเมษาพฤษภานี่คือร้อนจริงนะครับสถานการณ์โควิดก็ยังอยู่ ก็สิ่งที่ผม เป็นทาสในวันนี้นะ ขำเกิน <laughs> ก็คืออันนี้นะอยู่บ้านนะครับนั่งเก้าอี้นะครับปวดตูดนะมีใครเคยปวดตูดไหมครับปวดตูดจริงๆนะปวดตูดแบบปวดตูดอะเมื่อก่อนเคยปวดหลังนะครับแล้วตอนนี้ปวดตูดแต่คิดว่าน่าจะเกิดจากการนั่งทำงานเป็นเวลานานตอนแรกเข้าใจว่ามัน เป็นเรื่องของการออกกำลังกายผิดท่านะผมเข้าใจมาตลอดอย่างนั้น แต่ว่าพอไปอ่านๆมาแล้วเอ้ยเป็นไปได้เหมือนกันนะแล้วผมก็มาเช็คเก้าอี้ที่ผมนั่งอะเบาะมันยุบอะทุกคน เหมือนเวลาเรานอนที่นอนแล้วก็กดทับไปนานๆเงี้ยมันจะยุบนึกออกไหมซึ่งผมก็คาดว่าน่าจะเป็นสาเหตุของการปวดตูดของผมนะครับ <laughs> ปวดตูด ผมก็เลยสั่งอันนี้มานะครับผมอันนี้เลยมาไวมากวันนี้วันที่8นะครับผมสั่งวันที่6ตอนเที่ยงคืนนะฮะวันเดียวมาส่งเลยมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม มันเป็นเบาะตอนแรกผมลังเลอยู่ผมสั่งมา2เบาะเลยนะอันแรกเป็นเบาะ อันนี้น่าจะเป็นเบาะยางพาราโอ้ยเขาแพ็คสุญญากาศมาแบบนี้นะครับ นะเป็นประมาณนี้เลย ฟึบ แล้วก็เวลาเราแกะเนี่ยอันนี้ยี่ห้ออะไรครับเนี่ย ไม่ได้สปอนเซอร์นะ <laughs> บอกทุกคลิปว่าไม่ได้สปอนเซอร์ Latex Monster นะครับ ก็จริงๆผมไม่ค่อยชอบลายเท่าไหร่อะลายมันดูแบบมันมีลายให้เลือกไม่มากครับแต่ว่า ผมก็ไม่มีทางเลือกนะ มีเท่านี้ก็เท่านี้อันนี้คือดีสุดละ ได้ยินเสียงไหมครับ เฮ้ย การพองตัวว่ะ My God เป็นเบาะแล้วก็มีซิปนะครับ นี่โอ้งานตัดเย็บไม่ค่อยดีนะเนี่ย ดูสิมีคุยๆนะฮะอาจจะไม่ร้อนอย่างที่คิดคือตอนแรกผมอันนี้เป็นยางพาราเนาะตอนแรกผมจะสั่งเป็นแบบเป็นเหมือนเป็นเจล เดี๋ยวคงมาส่งแหละแต่ว่าอันนี้เป็นยางพารานะครับ กลัวมันจะร้อนหรือเปล่าแต่ก็อาจจะไม่ร้อนขนาดนั้นก็ได้นะอุ้ยข้างในน่ารักเหมือนไอ้นี่เลยอะ Among Us ตัวละคร Among Us อะเนี่ยไอ้ตัวนี้ <laughs> ข้างในก็ เป็นเบาะ แบบนี้ นุ่มนิ่มนะครับนุ่มนิ่ม แล้วก็มีรูนิดหน่อยๆ ก็เป็นของไทยนะครับ ผมสนับสนุนของไทยเสมอนะฮะ Made in Thailand ราคา 240 บาทนะที่ผมซื้อมาเป็นช่วงลดในเนี่ย 66 อะ Lazada นะครับ ไปหาดูกันได้เนาะช่วยกันอุดหนุนของไทยนะครับ โอเค แค่นี้แหละ วันนี้มาสั้นๆนะครับผม ไปละ บ๊ายบาย มาอีกหนึ่งชิ้น <laughs> วันต่อมาเลยนะครับผม วันนี้มา unbox กันดีกว่าเลยนะ อย่าเสียเวลา ยังไม่เลิกงานเลย ขออู้แป๊บ ก็อัดแน่นนะครับ ประกอบไปด้วยสิ่งหลายสิ่งทีเดียวเชียวแหละ แต่ทั้งหมดนี้ราคาประมาณ100กว่าบาทเท่านั้นนะครับผม เรามาดูครับผม อย่างแรกที่หยิบออกมาได้นะครับ ก็คือ Toilet ทำไม <laughs> มาเป็นรูปแบบนี้ เป็นที่ขัดส้วมนั่นเอง ผมเห็นแล้ว มันเป็นเหมือนแบบในยางๆนะครับ จะได้ล้างง่ายนะ เคยมีเป็นแบบแปรงแล้วมันค่อนข้างเก็บฝุ่นนะครับ คุณก็รู้ว่าส้วมคุณน่ะ <laughs> มันสกปรกขนาดไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเนี้ยมันฉีดน้ำล้างมันก็จบไง เพราะว่าแปรงมันไม่ได้ยาวมาก มันไม่เก็บฝุ่นนะครับ แต่ก็มีช่องเยอะ ก็น่าจะโอเค ไม่แพงอ่ะ ถูก อันเนี้ยไม่หมดแค่นี้ มันมีที่รองของมันด้วย นี่นะครับ เป็นกระเป๋า เวลาเก็บก็เนี่ยยัดลงไป วางกับอะไร มันมีอีกปะเนี่ย ไม่เห็นอีก เปิดแฟลช นี่ มีเป็นที่แขวนนะครับ แขวนได้ นอ เอ้ย มันควรจะอยู่อย่างนี้ปะวะ มันไม่ควรจะหลุดออกมานะเนี่ย เอาดีๆ ของมือสองวะเนี่ย ก็ว่าขายถูก นี่ข้างล่างมีระบายอากาศ ระบายน้ำนะครับ โอ้ ไม่แพง อย่างที่หนึ่งครับผม อันต่อไป มาเป็น อันนี้ครับ ไม้ถูหลังแบบนุ่มนิ่ม อันนี้ไม่รู้เก็บฝุ่นหรือเปล่านะ แต่ว่า ดูดิ มันฟองน้ำครับ แต่ฝั่งนี้ดูคืนตัวช้ากว่านะ ดูดิ แต่ฝั่งเนี้ย เฮ้ย มาตรฐานอยู่ตรงไหนเนี่ย ของจีนแน่นอนนะ จีนแท้แน่นอนเลย เอามาขำๆนะครับ ไม่มีคนช่วยถูหลังก็ จัดไปนะครับ คุมธีมซะด้วยสีเทา อย่างที่3ก็คือ เป็นแปรงนวดนะครับ อันนี้ผมเอามานวด นวดอะไร นวดผม มีเท่านี้ แล้วก็ล็อกแบบนี้ แงบหน้าครับ มือสอด นี่ครับ เอาไว้นวดผมนะครับ เนาะ จริงๆตรงนี้มันใส่สบู่ได้นะ ถ้าจำไม่ผิด แกไงวะ อ๋อ นี่ ก็ใส่สบู่ลงไป แชมพู ใส่ไว้ในนี้นะครับ แล้วก็ปิด แต่ผมคงจะละเลงแชมพูบนหัวแล้วเอานี้ถูง่ายๆนะครับ น่าจะไม่ต้องซับซ้อนขนาดนั้น ใส่ยากเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ เขามีล็อกของเขานะครับ เนี่ยมีล็อกอยู่เราต้องเอา ด้านหนาเนี่ย สอดลงไป ใช้ยากเหมือนกันว่ะ <laughs> ใช้ไปใช้มาเปิดมาอีกทีหนึ่งอาจจะแบบว่า มีแมลงเป็นไข่แมลงก็เป็นได้ครูพูดซะน่ากลัวเลย ไม่มีอะไรหรอกนะสีก็มุ้งมิ้งน่ารักมันมีอีกอันนึงเป็นสีเหลืองนะครับแต่ผมกลัวว่ามันจะพอนานๆไปแล้วมันจะแบบสีเหมือนขี้ก็พูดตรงไปแล้วอันสุดท้ายนะผมว่าน่าจะเป็นอันสุดท้ายละเอายังอีกเหรอยังไม่หมด อันนี้เป็น desktop support เอาไว้ตั้งโอ้โหประกอบเองเลยวันนี้ โอ้โห ดูเสียงดิเบามากกองแกงเวอร์ iPad ผมจะตกไหมเนี่ยโอ้มียางมาติดมาให้ด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไรอันนี้มันแค่แบบไม่กี่สิบบาทผมซื้อมาใส่ bundle เฉยๆอย่างที่บอกมันไม่งั้นมันลดไม่ได้ไงมันต้องซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งมาให้มันครบเซตนะครับ อันนี้ก็เป็น แปรงนวดหน้านะครับ แปรงนวดหน้ามีสองฝั่ง ไม่ใช่แปรงนวดหน้าดิเป็นแปรงที่ไว้ล้างหน้า อันนี้เป็นขนนะครับเป็นขนเล็กๆแบบละเอียดเลยไม่ใช่ฟองน้ำนะเป็นขนนะสังเกตเห็นไหมมันเป็นขน ก็ซื้อมาเหมือนกันซื้อไปอย่างนั้นแหละมีอะไรไหมเนี่ย เฮ้ยอะไรแข็งๆเหมือนมี อะไรแข็งๆอ๋ออันนี้เอาไว้ติดในนี่แน่เลยนะฮะนี่ติดที่ข้างผนังแล้วก็อันนี้เสียบลงไป ใช่ปะใช่นะครับ ก็จะติดข้างผนังแบบนี้เพื่อเอานี้สอดเข้าไปนะครับ โอ้ถือว่าใช้ได้นะถึงแม้ว่าจะดูก้องแก๊งไปสักนิดนึงนะครับมันแกะยังไงวะ น่าจะเป็นกาวหรือเปล่า ประมาณเนี้ยอ่ะวันนี้มีแค่นี้แหละครับเดี๋ยวยังมีของอีก หนึ่งอย่างนะครับเดี๋ยวถ่ายทีเดียว